สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤษภาคม และเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือ กิจกรรมส่งเสริมผู้ไม่รู้หนังสือ กลุ่มผู้ต้องขัง ณ กศน.อำเภอบางบ่อ กศน.ตำบล และเรือนจำกลางสมุทรปราการ อำเภอบางบ่อ จัดทำแผนการจัดกิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือ จำนวน สิบสอง สภาพ จัดหาสื่อหนังสือ แบบเรียน สำหรับผู้ไม่รู้หนังสือ กลุ่มผู้ต้องขังเรือนจำกลางสมุทรปราการ ในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน เก้าสิบเจ็ด คน ชาย แปดสิบห้า คน หญิง สิบสอง คน ในสถานที่เรือนจำกลางสมุทรปราการ กิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนนักศึกษาประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับประถมศึกษา จำนวน สี่ร้อยหกสิบแปด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน เจ็ดร้อยสิบสี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน หกร้อยเก้าสิบห้า คน รวมทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน กิจกรรมจัดการเรียนการสอนประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบออนไซต์ ทั้ง แปด กศน.ตำบล และ สี่ ศูนย์การเรียนชุมชน เพื่อจัดประสบการณ์ การเรียนรู้ การจัดการความรู้ในองค์กรไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียน ตามนโยบายเกี่ยวกับการจัดการศึกษานอกโรงเรียนให้กับกลุ่มเป้าหมาย กิจกรรม โครงการปรับพื้นฐานนักศึกษา กศน.อำเภอบางบ่อ ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรม โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย ในรูปแบบออนไลน์ ผ่าน Microsoft Teams กิจกรรม โครงการส่งเสริมความรู้เพศวิถีศึกษา กศน.อำเภอบางบ่อ จัดโครงการพัฒนาผู้เรียน โครงการส่งเสริมความรู้เพศวิถีศึกษา เพื่อให้นักศึกษาได้รับการพัฒนา ทักษะชีวิต เห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น รู้จักคิดวิเคราะห์ ตัดสินใจ และแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ รู้จักการจัดการกับอารมณ์ และความเครียด และมีทักษะการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น กิจกรรม โครงการเสริมทักษะด้านเทคโนโลยี สู่การเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ กศน.อำเภอบางบ่อ จัดโครงการพัฒนาผู้เรียน โครงการเสริมทักษะด้านเทคโนโลยี สู่การเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ในรูปแบบออนไลน์ ผ่าน Microsoft Teams เพื่อพัฒนาผู้เรียนสามารถนำความรู้ ทักษะ การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ในการเรียนรู้ ดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม กิจกรรม การศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรม ศูนย์ดิจิทัลชุมชน โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล หลักสูตรการค้าออนไลน์ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป นางจุไรรัตน์เจริญสุข ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบางบ่อ ได้มอบหมายครูตำบล จัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรต่างๆ ของศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบางบ่อ ทั้ง แปด กศน.ตำบล กิจกรรม กลุ่มสนใจ ไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง นางจุไรรัตน์เจริญสุข ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบางบ่อ ได้มอบหมายครู กศน.ตำบล จัดกิจกรรมเรียนรู้เป็นกลุ่ม ตั้งแต่ หก คนขึ้นไป รูปแบบกลุ่มสนใจ เป็นการจัดการศึกษาหลักสูตรไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง ของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอบางบ่อ ทั้ง แปด กศน.ตำบล โครงการ ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ กศน.อำเภอบางบ่อ จัดกิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ ชั้นเรียนวิชาชีพ วิชาการสานผลิตภัณฑ์จากเชือกมัดฟาง หลักสูตร ยี่สิบสอง ชั่วโมง ผู้เรียน หก คน เพื่อเป็นการจัดการเรียนรู้อาชีพ ให้แก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอบางบ่อ โครงการเสริมสร้างทักษะด้านอาชีพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินการจัดโครงการทักษะด้านอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับประชาชนอำเภอบางบ่อ โดยมีฐานการเรียนรู้สองฐาน ประกอบด้วย ฐานกัญชงกัญชา และฐานการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ณ กศน.ตำบลบางบ่อ โดยมีท่านผู้อำนวยการ จุไรรัตน์เจริญสุข ให้เกียรติเป็นประธานในการเปิดโครงการ การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้ เพื่อเศรษฐกิจ กศน.อำเภอบางบ่อ กศน.ตำบลทั้ง แปด ตำบล ดำเนินจัดกิจกรรมพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการอบรมเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้ เพื่อเศรษฐกิจ กศน.อำเภอบางบ่อ โดยจัดฐานการเรียนรู้เรื่องพืชเศรษฐกิจและการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร โครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงสมรรถนะทางกาย จิต และสมอง ของผู้สูงอายุ มิติสุขภาพ อาหารเพื่อสุขภาพ กศน.ตำบลทั้ง แปด ตำบล ดำเนินการจัดโครงการ จัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงสมรรถนะทางกาย จิต และสมอง ของผู้สูงอายุ มิติสุขภาพ อาหารเพื่อสุขภาพ หลักสูตร สาม ชั่วโมง ณ พื้นที่อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ กิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย บ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมหมุนเวียนหนังสือ จัดขึ้นโดยครูกศน.ตำบล ร่วมกับเครือข่ายบ้านหนังสือชุมชน อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการอ่าน การเรียนรู้ของคนในชุมชน และหมุนเวียนหนังสือให้มีความหลากหลาย ดึงดูดความสนใจของผู้มาใช้บริการ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ประจำวัน ข่าวนอกกระแส ห้องสมุดประชาชนอำเภอบางบ่อ จึงมองเห็นถึงความสำคัญในการอ่าน จึงจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ประจำวัน ข่าวนอกกระแส ส่งให้ประชาชนและคนทั่วไปได้อ่านได้ถึงบ้าน โดยไม่ต้องมาห้องสมุด โดยส่งในรูปแบบออนไลน์ ผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย เช่น ไลน์ เฟซบุ๊ก เว็บไซต์ และช่องทางอื่นๆ ทั้งนี้มีการจัดองค์ความรู้ที่มีสาระเนื้อหา ที่สร้างข้อคิด ความบันเทิง และสามารถดำรงชีวิตให้มีภูมิคุ้มกันทางสังคม โครงการบันสัญจร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมพิเศษและภารกิจอื่นๆ กิจกรรมร่วมเข้ามอบผีเสื้อประดิษฐ์จากผ้าให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นางจุไรรัตน์เจริญสุข ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบางบ่อ ร่วมเข้ามอบผีเสื้อประดิษฐ์จากผ้าให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นายวันชัยคงเกษม เพื่อนำไปประดับในนิทรรศการ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมเข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นางจุไรรัตน์เจริญสุข ผู้อำนวยการ พร้อมนางสุพรรษาทองเขียว ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ทุกตำบล หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางจุไรรัตน์เจริญสุข ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบางบ่อ ร่วมด้วยคณะครูและบุคลากร ร่วมกิจกรรมวันวิสาขบูชา ณ วัดโคธาราม ตำบลบางเพรียง อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ นางจุไรรัตน์เจริญสุข ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบางบ่อ และบุคลากร ลงพื้นที่จัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพครู เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่การพัฒนา กศน.ตำบล ห้าดี พรีเมียม ระยะที่สอง ณ กศน.ตำบลบ้านระกาศ นางจุไรรัตน์เจริญสุข ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบางบ่อ ร่วมประชุมติดตามการดำเนินงานของสำนักงานกศน.ไตรมาส หนึ่ง สอง และชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนงานต่อเนื่อง ไตรมาส สาม สี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมเมาน์เทนบีช พัทยา จังหวัดชลบุรี การประชุมระดมพลังสมองในการขับเคลื่อนนโยบายเรื่องการจัดการศึกษา กัญชาและกัญชง สร้างสุขภาพ สร้างรายได้ เพื่อให้สถานศึกษาในสังกัดจัดทำแผนการดำเนินงาน นำไปสู่การปฏิบัติในสถานศึกษา ตามนโยบายของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางกมลวรรณ วิลาวัลย์ นางจุไรรัตน์เจริญสุข ผู้อำนวยการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการ ปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ระดับอำเภอ ครั้งที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมหลวงปู่ปาน ชั้น สาม ที่ว่าการอำเภอบางบ่อ นางจุไรรัตน์เจริญสุข ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบางบ่อ พร้อมด้วยข้าราชการ เข้าร่วมประชุม ประสานแผน ผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษา ครั้งที่ ห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำเดือนพฤษภาคม เพื่อติดตามผลการดำเนินงานของสถานศึกษา และวางแผนการดำเนินงาน นางจุไรรัตน์เจริญสุข ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบางบ่อ มอบหมายให้บุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ณ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านระกาศ และบริเวณถนนบางพลีน้อย ศรีรงค์ ตำบลบ้านละกาด อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ นางจุไรรัตน์เจริญสุข ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบางบ่อ พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมกิจกรรมเนื่องในโอกาส เฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ ณ ที่ว่าการอำเภอบางบ่อ นางจุไรรัตน์เจริญสุข ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบางบ่อ และบุคลากร ร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอบางบ่อ นางจุไรรัตน์เจริญสุข ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบางบ่อ ร่วมประชุมคณะกรรมการ ส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ครั้งที่สอง ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สำนักงาน กศน.จังหวัดสมุทรปราการ นางจุไรรัตน์เจริญสุข ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบางบ่อ พร้อมด้วยคณะครู บุคลากร และนักศึกษา กศน.อำเภอบางบ่อ ร่วมจัดกิจกรรมเดินรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดโลก เพื่อต่อต้านการใช้ยาในทางผิด และค้ายาที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย และร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติด ณ กศน.อำเภอบางบ่อ นางจุไรรัตน์เจริญสุข ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบางบ่อ มอบหมายให้ครูและบุคลากร เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ ส่งเสริมพัฒนาการวัดและประเมินผลการศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา สำนักงาน กศน.จังหวัดสมุทรปราการ ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อคัดเลือกตรวจสอบคุณภาพแบบทดสอบ และพิมพ์ต้นฉบับแบบทดสอบ เพื่อให้สถานศึกษาในสังกัด ได้นำแบบทดสอบไปใช้วัดผลการเรียนของผู้เรียน ในการสอบปลายภาคเรียน การขับเคลื่อนการดำเนินงาน กศน.ว้าว Good Partnership นางจุไรรัตน์เจริญสุข ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบางบ่อ และบุคลากร ลงพื้นที่จัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพครู เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่การพัฒนา กศน.ตำบล ห้าดี พรีเมียม ระยะที่หนึ่ง ณ กศน.ตำบลบางเสาธง อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ นางจุไรรัตน์เจริญสุข ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบางบ่อ และบุคลากร ร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษ และร่วมทำบุญศูนย์การเรียนรู้บ้านทวิบุญ ณ ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงบ้านทวิบุญ นางจุไรรัตน์เจริญสุข ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบางบ่อ นางสุพรรษาทองเขียว และนางทรงพิศทรงประกอบ ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมพิธีทำบุญสำนักงานเทศบาลตำบลบางบ่อ และพิธีตั้งศาลพระชัยมงคล ศาลตายาย ณ อาคารสำนักงาน ตำบลบางบ่อ อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ นางจุไรรัตน์เจริญสุข ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบางบ่อ มอบหมายนายสมควรตอกทองคำ ครูอาสาสมัคร และนางสาวสุพรรษาทองเขียว ครูกศน.ตำบล โครงการชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด แบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางจุไรรัตน์เจริญสุข ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบางบ่อ และนางสาววนิสาสิทธิสัง ครูกศน.ตำบลเปรง เข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอ ผู้บริหารองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันทุกตำบล หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลเปรง อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ นางจุไรรัตน์เจริญสุข ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบางบ่อ และนางสาวสุนิสางามพรหม ครูกศน.ตำบลคลองนิยมยาตรา เข้าร่วมประชุมประชาคมเพื่อพิจารณาร่างแผนพัฒนาท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่มเติมครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และพิจารณาร่างแผนพัฒนาท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพิ่มเติม ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ ขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองนิยมยาตรา นางจุไรรัตน์เจริญสุข ผู้อำนวยการ พร้อมด้วยครู บุคลากร ร่วมสืบสานประเพณีปักดำนาข้าว ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ณ ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงบ้านทวิบุญ Good Place Best Check In กศน.อำเภอบางบ่อ จัดกิจกรรมวันต้นไม้ประจำปีของชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมปลูกต้นไม้บริเวณหน่วยงาน และสถานศึกษา กศน.อำเภอบางบ่อ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา กำจัดผักตบชวา เก็บขยะ และปรับปรุงภูมิทัศน์ริมคลองสำโรง ณ ริมคลองสำโรง บริเวณริมเขื่อนที่ว่าการอำเภอบางบ่อ Good Teacher กิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการ กำหนดแนวทางการขับเคลื่อนกิจกรรม ส่งเสริมประชาธิปไตย สสปชต โดยคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกับสำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการ นางจุไรรัตน์เจริญสุข ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบางบ่อ พร้อมบุคลากร เข้าร่วมรับชมการถ่ายทอดสด การประชุมเชิงปฏิบัติการ ขับเคลื่อนการจัดการศึกษา กัญชา และกัญชงสร้างสุขภาพ สร้างรายได้ ผ่านทาง เฟซบุ๊กไลฟ์ แฟนเพจ อี ที วี CHANEL ครูและนักศึกษา รับชมรายการพิเศษ การปฐมนิเทศนักศึกษากศน.ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฟซบุ๊กไลฟ์ ทางเพจ อี ที วี CHANEL กศน.อำเภอบางบ่อ ร่วมโครงการอบรมอาสาสมัครกศน.จังหวัดสมุทรปราการ ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ในรูปแบบออนไลน์ เพื่อให้อาสาสมัครกศน.มีความรู้เกี่ยวกับอาสาสมัครกศน.ที่ถูกต้อง และช่วยส่งเสริมสนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตของคนในชุมชน ได้โดยมีครูกศน.ตำบล นางจุไรรัตน์เจริญสุข ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบางบ่อ และนางวันดีจอกทองคำ ครูชำนาญการพิเศษ เข้ารับการสัมภาษณ์ เพื่อคัดเลือกบุคลากรดีเด่น คนดีศักดิ์ศรีแห่งสป.ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงศึกษาธิการ Good Innovation นางจุไรรัตน์เจริญสุข ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบางบ่อ มอบหมายให้งานวิชาการถ่ายทำวิดีโองาน เพื่อใช้อบรมในอาสาสมัครกศน.มีความรู้เกี่ยวกับอาสาสมัครกศน.ที่ถูกต้อง และช่วยส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตของคนในชุมชน ได้โดยมีครูกศน.ตำบล กำกับ ติดตาม และให้คำปรึกษาในระหว่างการอบรมและตลอดระยะเวลาการดำเนินงานอาสาสมัครกศน.